หนูเอาหมดเลยเนี่ย หนูเอาหมดเลย เอาหมดเนี้ยยายจะได้ไปพักไหมนี่
ได้พักอยู่
จะได้พักอยู่ใช่ไหม
ได้นอนอยู่
เอาถ้าได้นอนถ้าเอาหมดยายได้นอนงั้นหนูเอาหมดเลย จะได้ไปนอน สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นิลุยนะคะ มาล้างหน้าเข้าห้องน้ำพี่น้องขาก่อนไปนอนแถวบ้านพี่หมีงานบุรีรัมย์ตอนนี้ตี 1:30เดินมาเข้าห้องน้ำมาเห็นยายนอนอยู่ตรงนั้น
โอ้
ผมว่าแล้วขาย
มึงพี่น้องตาลีโตนค่ะ
แต่ที่ตัวนี้ดีตรงที่ว่า ที่พ่อเจ้าของแต่ก่อนเคยขายของ คุณยาย มานอนอยู่นี่ค่ะ
โอ้คนไม่มีบ้าน
ฮะ
ไม่มีบ้าน
อ๋อไม่ได้ไม่มีบ้านเหรอ มาขายของเหรอคะ
ค่ะมาเช่าบ้านอยู่ตรงไหนไม่รู้เมียผมก่อน
อ๋อมาเช่าบ้านอยู่
เช่าบ้านอยู่ตรงไหนเมียกำลังป้วนอยู่
ทำไมไม่ไปนอนที่บ้านคะ
บ้านไม่มี
เช่าอยู่ตรงไหน
เช่าอยู่ตรงไหน
ตอนนี้นอนอยู่ตอนนี้แม่ยายพักอยู่ที่ไหน ขายยังไงเนี่ย
ขายมัน
ถุงเท่าไหร่คะ
มัน30จ้า
เท่าไหร่เนี่ยอันนี้ถุงเท่าไหร่
มันเหรอคะ
เนี่ยอันนี้ถุงเท่าไหร่
2 5ไม่ขาย ขาย 2 ถ้วน
ขาย200เหรอ
อ่า
อันนี้ถุงเท่าไหร่ ถ้าขายหมดเนี่ยจะได้กลับบ้านนอนไหม
โอ้ยไม่มีบ้าน
อ๋อไม่มีบ้านปกติพักอยู่ไหนคะ อยู่ปั๊มเนี่ยเหรอ
อ่า ปีนี้แหละจะมีหวังเขาบอกว่าถ้ามีที่หลวงจะปลูกบ้านให้
อ๋อหลวงจะปลูกบ้านให้โอ้ยเป็นกำลังใจให้นะคะ
ใช่ เพราะว่าไอ้ไปหาสมบัติมา30 กว่าปีเจอที่ยาในโมเดลปล้นไป3-4 รอบแล้วแต่ตัวลำจัน มันไม่ได้เข้าไปตรงประตูหน้าต่างนะคุณมันกรีดฝ้าเข้าแล้วถอดฝ้าเอานะ
มือเป็นอะไรอ่ะ ลุกนั่งได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะ กำลังจะนอน ไปเอา
<laughs>
ถุงปุ๋ยที่มัดท้ายแมงกะไซนะมาแก้ผ้าห่มออก
มือเป็นอะไรอ๋อมันบาดเหรอ
บวม
อ๋อ หนูนึกว่ายายมีบ้านอ่ะถ้ามีบ้านอ่ะจะเหมาช่วยหมดเลยจะได้กลับไปนอน
ไม่มี
ปกติยายเป็นคนที่ไหนคะ
คนที่นี่แหละค่ะ
เอาเป็นคนบุรีรัมย์เลยเหรอ
มาอยู่ อำเภอของนี้แหละแต่ว่ามาอยู่ที่อื่นมา30 กว่าปีก็จะมาหมู่บ้าน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูจะซื้ออันนี้ช่วยพอดีเอาไป
ก็ว่าจะไป
พอดีเอาไปแจก ผู้เฒ่าผู้แก่บ้านปีมีพอดีเอาไปตอนพระเจ้า เอาหมดเลยหนูเอาหมดเลยเนี่ยหนูเอาหมดเลย
โอ้
เป็นเท่าไหร่อ่ะ
รู้ไหมคนรู้ไหมคน ไอเนี่ย มีสารอาหารต่อร่างกายคนแก่15ชนิดค่ะ ขั้นเทพค่ะ
หนูเอาหมดเลยเนี่ยหนูเอาหมดเลยเอาหมดเนี้ยยายจะได้ไปพักไหมนี่
ได้พักอยู่
จะได้พักอยู่ใช่ไหม
ได้นอนอยู่
เอาถ้าได้นอนถ้าเอาหมดยายได้นอนงั้นหนูเอาหมดเลย จะได้ไปนอน
ได้นอนแล้วก็จะไปเอาถุงปุ๋ยที่มีเพื่อนหนุ่มมานะมาคุม
อ๋อมาคุมโอเค ถ้างั้นเอาไล่มาราคาเท่าไหร่ หนูเอาหมดเลย
เอาหมดเลยเหรอ
เอาหมดเลยค่ะ ถ้ายายว่าได้เอาหมดเนี้ยยายจะได้ไปนอนงั้นหนูเอาหมดเลย
นอนนี่แหละ ทีนี้แหละก็บอกว่าหลวงใครมีที่จะปลูกบ้านให้โอ้โห
เอาไล่มาเท่าไหร่
โคตรดีค่ะ
หนูกดให้
0 5 6 7 8 7 7 3 21
อันนี้ถุงละ200เหรอ
ค่ะ
เป็น800
ร้อย
อันนี้21 210 บาทเหรอ อันนั้นเท่าไหร่คะ
อันละ20ถุงละ20พอแล้วมันก็แจก
20 20 20 20เท่าไหร่100 120
มันจะไปทำบุญที่ไหนคะ
เป็น1,130
อันนี้แถมแล้วนะ
โอเค
ไปตำ แก้ตื่น จะได้ไม่มีแต่มะเขือเทศปกติขายมะเขือเทศด้วย อันนี้บำรุงใจนะคะของคนแก่หาทานบ่อยๆ ใจไม่ใจขอบคุณแล้วค่ะ
หนูไล่ให้แล้วเป็น1,130นะ1,130หนูให้2,000เลย
น่ารักที่สุดแข็งแรงเลยรวยนะ
ขอบคุณค่ะจะได้ไปนอนไง เอาขึ้นรถเลย เอาไปตอนพี่น้องพี่มีพอดี เอาตังไว้หม่องห้าง
คุณใจบุญ
จะเก็บไว้ไหนถึงจะไม่หาย
โอ้มีกระเป๋านี่แหละที่หนูนอน
โอเคเก็บดีๆนะคะ
เนี่ย
หรือเอาเงินโอนไหม มีบัญชีไหม หนูโอนให้ได้นะ
ไอเรื่องของเรื่องก็คือเรื่อง
ผมไม่ได้ใช้บัญชีใช่ไหม
ไอ โดน
เก็บไว้ดีๆนะคะ
โอเค
โอเคพี่น้อง ยายบอกว่ายายไม่มีบ้านแต่หลวงอาจจะทำบ้านให้อยู่ ยายก็นอนไปเรื่อย
ก็เรื่อยๆ จะไปคุยกับนายอำเภอกับพัฒนาสังคม
แต่ว่าถ้าขายหมดเนี่ยยายจะได้ไปนอนไง
มีที่ ได้นอนได้นอนได้นอน
ก็เลยเอาหมดจะได้ไปนอน
อุ้มยกขึ้นรถหาม
เอาขึ้นรถลูก เอาไปขึ้นรถ
แข็งแรงเลยรวยนะคะ
<laughs>
อาจจะให้สูตรแก้เพิ่มเลือดไปทำแจกคนแก่ที่เอาของไปแจกแล้วทำด้วยไง
ทำยังไงนะ
เพิ่มเลือด
เพิ่มเลือด
น้ำหวานมีบัวช้อนหนึ่ง
น้ำหวานเฮลูบอยช้อนหนึ่ง
ใส่น้ำอุ่นแก้วขนาดนี้ค่ะ
ใส่น้ำอุ่น
คนเข้ากันจะบีบมะนาวไป3 ลูกน้อยค่ะ
ใส่มะนาวไปด้วย3 ลูก
3 ลูกน้อยนะถ้าลูกใหญ่จัมโบ้ก็2 ลูก
อ๋อลูกน้อยเอาครึ่งหนึ่ง
ไอ้สามลูกสามลูกไอ้ลูกใหญ่2
เอาลูกใหญ่ไปครึ่งหนึ่ง
ลูกถ้าลูกน้อย 3 ลูกคือทำยังไงให้แดงเกี้ยวเพิ่มเลือด
โอเคค่ะ อ๋อ
เอารู้ได้ไงคุณนายเอา
เฮบูบอยน้ำอุ่นแล้วก็
มะนาว
มะนาวอันนี้นี่ลุยเคยกินนะคะคือเป็นหวัดเป็นไข้อ่ะเรากินอันนี้หายนะ
ค่ะ เพราะว่า ไอเนี้ยก็เพิ่มเลือดค่ะ
อันนี้เป็นยาจริง
รู้ไหมคนไหนขาดเลือด
ก็หมด
ที่เดินเซเดินจะล้มไม่ล้มเดินสามขาเนี่ย
อันเนี้ยหนูอ่ะก็ไม่แข็งแรงเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุนิ้วกระดิกไม่ได้
นี่แหละ นี่เลยยิ่งต้องกินเลย
นิ้วกระดิกไม่ได้หนูก็เลยแบบเดินอย่างเงี้ยตลอดชีวิต
โอ้ยคุณกินแล้วนี่คุณจะหาย
แต่หนูก็ไปขึ้นเวทีได้นะ
เอาคุณกินสูตรของฉันนะคุณจะได้
ได
คุณโอเคนะคะ
้ค่ะ
เอาคุณปั่นอันนี้กินหน่อย
ค่ะ ปั่นอะไรคะ
ปั่นใบโบก
อ๋อไปโบก
ใส่ตังโอ
โอเค
ใส่แครอทใส่มะเขือเทศใส่กระชายมะนาวจะเหลืองเขียวสำหรับคุณอาจจะเติมส้มเขียวหวานไปสักลูกสองลูกสับปะรดสักชิ้นหนึ่งปรับสมดุลร่างกาย
โอเคค่ะ
เพื่อที่จะให้เลือดที่เติมเข้าไปสูง
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะยายแข็งแรงแข็งแรง
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
ไอ้ที่เจอที่โดนกระโปงกระเพ้งเนี่ยเพราะเจอรถพ่วงแล้วรอดมา
อ๋อวิดูแลตัวเองดีๆ
เสียตา เสียตา
อยากให้มีบ้านน่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะขอให้
ก็ซื้อ ที่ไว้ไร่เกือบไร่อะโค้ชจะทำสวนเศรษฐกิจพอเพียง
เหรอ มีที่อยู่ใช่ไหม
ใช่เกือบไร่อะดูซิ
ดีแล้วค่ะดีแล้วเป็นกำลังใจให้นะคะให้ได้บ้านอยู่บ้านเร็วๆ
โดดอะโดดโดดโดด
ให้หลวงให้ทำบ้านให้เร็วๆ
โดดออกไปอีก2-3 รอบ โอ้ชีวิต
<laughs> โอเคเป็นกำลังใจให้กันค่ะพี่น้อง